ต้นนี้ก็มีอายุ ยี่สิบห้า ปีเช่นกันครับ ตายแล้วคนงานเขาไม่อยากจะกรีดเลย กรีดก็มีน้ำยางครับ เถาวัลย์ขึ้นเต็มไปหมดนะ ฝังเข็มผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนครับ เดี๋ยวมาลองดูว่า เขาจะตอบสนองเหมือนสองต้นที่ผ่านมาหรือไม่นะครับ นะ เจาะนิดเดียวครับ มาดูการตอบสนองของเขา เริ่มมาแล้วครับ โอเคนะครับ มาทุกต้นครับ มาทุกต้นแม้ว่าจะตายไปกี่ปีก็ตามนะ ตายหนึ่งปีสองปีสามปี ฟื้นคืนได้หมดนะครับตอนนี้ ฟื้นคืนชีพได้หมด กรีดบนก็ไม่มีล่างก็ไม่มานะ ผลสุดท้ายก็ กินปุ๋ยเฉยๆนะครับ ไม่เกิดประโยชน์ ตอนนี้เขาฟื้นคืนแล้วครับตอนนี้ ปกติทุกอย่างนะครับ โอเคครับ